ถ้าเราพูดถึงทีมชาติอังกฤษตอนนี้ ชื่อที่แฟนบอลทั่วโลกพูดถึงมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้น Jude Bellingham Phil Foden และ Harry Kane สามนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ที่ต่างก็เป็นตัวชูโรงของทีมในระดับสโมสร แต่ล่าสุดโค้ชทีมชาติอังกฤษโธมัส Tuchel กลับออกมาพูดชัดเจนว่า ทั้ง 3 คนไม่สามารถเล่นด้วยกันได้ ถ้าเขายังยึดระบบการเล่นเดิมของทีมไว้ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าทำไม Tuchel ถึงกล้าพูดแบบนั้น และมันกำลังบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับแผนลับของทีมชาติอังกฤษก่อนบอลโลกที่จะถึงนี้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ก่อนเกมอุ่นเครื่องของอังกฤษที่กำลังจะเตะกันในเวมบลีย์นะครับ โทมัส Tuchel ได้ออกมาเปิดใจกับสื่ออังกฤษแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ตอนนี้เขามีภาพในหัวชัดเจนแล้ว ว่าถ้าบอลโลกเริ่มขึ้นพรุ่งนี้ เขารู้แน่แล้วว่า 8 จาก 11 ตัวจริงของเขาจะเป็นใครบ้าง แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนตกใจ ก็คือหนึ่งในชื่อที่ไม่อยู่ใน 8 คนนั้น คือ Jude Bellingham มิดฟิลด์ตัวหลักจากเรอัลมาดริดที่หลายคนมองว่าเป็นหัวใจของทีมชาติอังกฤษชุดนี้ Tuchel บอกว่า ตอนนี้ Bellingham เพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมได้ไม่นาน เช่นเดียวกับฟิล Foden ที่เขามองว่าเป็น false nine หรือกองหน้าจำลองที่อาจต้องเป็น backup ให้กับ Harry Kane เขาย้ำชัดมากครับว่า เรามีโครงสร้างของทีมที่ดีอยู่แล้ว มีเบอร์ 6 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 และปีกสองข้างชัดเจน ถ้าเรายังยึดระบบนี้อยู่ เราไม่สามารถใส่ผู้เล่นทุกคนที่เก่งที่สุดลงไปพร้อมกันได้ นี่คือคำพูดที่แฟนบอลอังกฤษหลายคนฟังแล้วต้องสะดุ้ง เพราะมันเหมือนเป็นการบอกว่า ชื่อฉันไม่ได้การันตีตัวจริงอีกต่อไปในยุคของโทมัส Tuchel ทีนี้คำถามที่แฟนบอลอังกฤษอยากรู้ก็คือทำไมล่ะ ทำไมโค้ชอย่าง Tuchel ถึงบอกว่า Bellingham Foden และ Kane ไม่สามารถเล่นด้วยกันได้ ในเมื่อทั้ง 3 คนคือแนวรุกที่ดีที่สุดของประเทศตอนนี้คำตอบอยู่ที่คำว่าโครงสร้างครับ ลองนึกภาพตามนะ Harry Kane เป็นกองหน้าเบอร์ 9 ที่ไม่ใช่แค่จบสกอร์ แต่ชอบถอยลงมาต่ำเพื่อรับบอลและสร้างเกม ฟิล Foden เองก็เป็นนักเตะที่ชอบเล่นระหว่างลายกลางกับแนวรับคู่แข่ง คล้ายกับ false nine ส่วน Jude Bellingham ที่ทุกคนรู้ดี เขาคือมิดฟิลด์เบอร์ 10 สไตล์ box to box ที่ต้องการพื้นที่กลางสนามในการพาบอลขึ้นหน้า เมื่อทั้ง 3 คนลงพร้อมกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาจะเบียดพื้นที่กันเอง บอลอาจจะสวย แต่สมดุลของทีมจะเสีย เพราะไม่มีใครคอยยืนคุมเกมรับ หรือรักษารูปร่างของทีมในเวลาที่เสียบอล Tuchel เลยเลือกจะไม่บีบให้เข้ากัน แต่เลือกจะรักษาระบบไว้ก่อน เขามองว่าการเล่นเป็นทีมต้องมีจังหวะ มีตำแหน่งที่ชัดเจน และถ้าฝืนใส่ทั้ง 3 คนลงไปพร้อมกัน ทีมอาจเสีย balance ที่สร้างมาในช่วงคัดบอลโลกทั้งหมด พูดง่ายๆคือ Tuchel เลือกความลงตัวมากกว่าความหวือหวา อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ Tuchel พูดถึงแบบไม่อ้อมค้อมเลยก็คือ ตอนนี้ในตำแหน่งหมายเลข 10 ของทีมชาติอังกฤษ มีการแข่งขันกันตรงๆ ระหว่าง Jude Bellingham กับมอร์แกนโรเจอร์สสองคนนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีมครับ แต่เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี โตมาด้วยกัน ฝึกซ้อมด้วยกัน และตอนนี้ต้องมาสู้กันในทีมชาติชุดใหญ่เพื่อชิงตำแหน่งตัวจริงเพียงหนึ่งเดียวหนึ่ง Tuchel อธิบายอย่างน่าสนใจว่า มันไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกัน พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แค่ตอนนี้ต้องแข่งขันกันในทางฟุตบอล โรเจอร์สเป็นคนที่ได้โอกาสก่อน เขาได้ลงตัวจริง 2 นัดติดต่อกัน เกมถล่มเซอร์เบีย 5-0 และลัตเวีย 5-0 และฟอร์มของเขาก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม เล่นได้เข้ากับระบบที่ Tuchel วางไว้ ในขณะที่ Bellingham เพิ่งกลับมาซ้อมหลังจากกรำศึกกับเรอัลมาดริด และ Tuchel ก็ส่งสัญญาณชัดเลยว่า ถ้าอยากได้ตำแหน่งคืน ต้องพิสูจน์ด้วยฟอร์ม ไม่ใช่ด้วยชื่อเสียง นี่คือการแข่งขันที่สะท้อนปรัชญาของ Tuchel อย่างแท้จริง ไม่มีใครได้สิทธิพิเศษ ทุกคนต้องต่อสู้เพื่อเสื้อทีมชาติอังกฤษ จากสิ่งที่ Tuchel พูดทั้งหมด มันชัดเจนเลยครับว่าเขากำลังสร้างทีมชาติอังกฤษในแบบที่ต่างออกไป ต่างจากยุคก่อนๆที่โค้ชมักจะพยายามยัดนักเตะที่เก่งที่สุดลงสนามพร้อมกัน แต่ Tuchel กลับเลือกแนวทางที่เรียกว่า ระบบต้องมาก่อนชื่อเสียง เขามองว่าฟุตบอลทีมชาติไม่ใช่ที่โชว์ซูเปอร์สตาร์แต่คือเวทีที่ระบบต้องทำงานได้จริง ถ้าระบบดีคนที่อยู่ในระบบก็จะดูโดดเด่นเอง Tuchel พูดไว้ชัดเจนว่า ผมต้องการให้ผู้เล่นทุกคนรู้ว่า ถ้าคุณถอยจากจังหวะ 50-50 แค่ครั้งเดียว คนอื่นจะมาแย่งเสื้อคุณไปทันที นี่คือคำพูดที่สะท้อนวัฒนธรรมใหม่ของทีมชาติอังกฤษ ไม่มีใครได้สิทธิพิเศษ ไม่ว่าจะชื่อดังแค่ไหนก็ตาม ทุกคนต้องแข่งขัน ต้องสู้ ต้องแสดงให้เห็นว่า คู่ควรกับตราสิงโตคำรามบนหน้าอกจริง ๆ สิ่งที่ Tuchel พยายามปลูกฝังก็คือ พลังของกลุ่ม เขาอยากเห็นทีมที่ทุกคนพร้อมทุ่มเทเพื่อกันและกัน มากกว่าทีมที่ต่างคนต่างเล่นเพื่อสร้างไฮไลท์ส่วนตัว เพราะในมุมของเขา การมีนักเตะเก่ง 10 คนไม่ได้ช่วยให้ทีมเป็นแชมป์ แต่การมีระบบที่แข็งแกร่งต่างหาก ที่พาทีมไปถึงจุดนั้นได้จริง อีกประเด็นหนึ่งที่กลายเป็นกระแสร้อนในอังกฤษช่วงที่ผ่านมาก็คือคำพูดของโทมัส Tuchel หลังเกมอุ่นเครื่องที่อังกฤษชนะเวลส์ไป 3-0 เมื่อเดือนก่อน เขาเคยพูดว่า ผมรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยกับบรรยากาศในเวมบลีย์มันดูเงียบเกินไป ประโยคนี้แหละครับที่ทำให้แฟนบอลอังกฤษบางส่วนไม่พอใจ ถึงขั้นตะโกนแซวชื่อเขาในเกมถัดมา แต่ Tuchel ก็ยังคงเป็น Tuchel เขาไม่ได้ออกมาขอโทษหรือแก้ตัวอะไรเลย เขาตอบนักข่าวแบบตรงไปตรงมาว่า ผมไม่เสียใจที่พูดแบบนั้น เพราะถ้าในชีวิตนี้คุณพูดแต่สิ่งที่คนอยากได้ยิน คุณก็จะกลายเป็นปลา และผมไม่ใช่ปลา คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลทันทีครับ มันทั้งตลกทั้งจริง และสะท้อนตัวตนของเขาแบบชัดเจนที่สุด Tuchel ไม่ใช่คนที่จะว่ายตามกระแส หรือพยายามเอาใจใคร เขาเชื่อในสิ่งที่เห็นและพูดในสิ่งที่คิด แม้จะรู้ว่าอาจไม่ถูกใจทุกคน และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้หลายคนเริ่มเห็นว่า เขากำลังพยายามเปลี่ยนวัฒนธรรมของทีมชาติอังกฤษ จากทีมที่ตามเสียงแฟนบอล มาเป็นทีมที่ยึดมั่นในแนวทางของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อฟังทุกอย่างที่โทมัส Tuchel พูด มันทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่า ทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมของเขากำลังเดินหน้าไปในทิศทางใหม่ ทิศทางที่เน้นโครงสร้าง การแข่งขัน และความเป็นทีม มากกว่าชื่อเสียงของแต่ละคน Tuchel ยืนยันว่าเขาจะไม่เปลี่ยนระบบ ไม่ปรับแผนใหญ่เพื่อเอาใจใครทั้งนั้น เขาเชื่อว่าการสร้างทีมแชมป์โลกต้องเริ่มจากรากฐานที่มั่นคง ไม่ใช่การสับเปลี่ยนนักเตะเพียงเพราะเสียงเรียกร้องจากภายนอก หลายคนอาจอยากเห็น Bellingham Foden และ Kane ลงพร้อมกัน เพื่อหวังเห็นเกมรุกสุดมันแบบที่พวกเขาเล่นให้สโมสร แต่ Tuchel กลับมองลึกกว่านั้น เขาเลือกความสมดุลและความเข้าใจในระบบมากกว่าความหวือหวา เพราะสำหรับเขา ฟุตบอลทีมชาติไม่ใช่การรวมซูเปอร์สตาร์ แต่คือการสร้างกลุ่มนักเตะที่เข้าใจในสิ่งเดียวกัน และพร้อมจะสู้เพื่อธงชาติอังกฤษ สุดท้ายคำถามที่น่าคิดคือ คุณคิดว่า Tuchel คิดถูกไหม ที่เลือกจะไม่ให้3ซูเปอร์สตาร์ลงพร้อมกัน หรือแท้จริงแล้ว อังกฤษควรกล้าเปลี่ยนระบบ เพื่อปลดล็อกศักยภาพของพวกเขาอย่างเต็มที่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ